สวัสดีครับ มื้อนี้มาดึกแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าไปเจอโพสต์ของเสี่ยนนท์นะครับ หรือว่าพ่อนนท์ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ เสี่ยนนท์เพิ่นก็ได้โพสต์ในเพจของเพิ่นนะครับ ว่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวก่อนผมสิไปเว้าว่าเพิ่นโพสต์เรื่องอิหยังนะครับ ไปเว้าเรื่องเพจปลอมนะครับ คือการเพจปลอมหรือว่าการทำเพจขึ้นมาเพื่อที่จะเฮ็ดอิหยังก็ซ่าง แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดด้วยตัวเองนะครับ เอาของผู้อื่นไปทำมาหากินโดยที่ไม่มีของตัวเองเลย ไม่ลงทุนอะไรเลยนะครับ บอกง่ายๆ คือผมเนี่ย ผมทำเพจทำอะไรเนี่ย ทำคลิปนี่นะครับ ผมเอารูปเพิ่นมาลง หรือเอาคลิปนิดๆ หน่อยๆ มาลงนี่ ผมยังเกรงใจเพิ่น ผมยังย้านเพิ่นว่า ผมบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้นะครับเนาะ ผมก็พยายามเอามาน้อยที่สุด แต่ว่าคลิปวิดีโอนี่แทบจะไม่ได้เอามานะครับ เอามาตั้งแต่รูปนะครับ รูปภาพก็ไป อันนี้เอาละ วิธีการเอาก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าเอามาเป็นบางรูป รูปนี้หนึ่งรูปสองรูป แต่ละคลิปมาเพื่อประกอบคลิปเฉยๆ บ่ได้เอามาแบบเป็นคลิปนะครับ บาดนี้เสี่ยนนท์เพิ่นอดบ่ได้นะครับเนาะ เพิ่นก็เป็นคนที่บ่อันนี้กับผู้ใดดอกนะครับ เพิ่นเป็นคนที่ผมไปเจอตัวจริงเพิ่นมาแล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเว้าม่วน เป็นคนที่อัธยาศัยดี เป็นคนที่ เอิ้นหยังก็ใจดีนะครับเนาะ เว้าม่วน ผมไปเจอมาแล้ว แล้วก็ได้ถ่ายรูปคู่กับเพิ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวสิยืนยันว่าผมได้ถ่ายรูปคู่อีหลีบ่ ผมสิเอารูปผมที่ถ่ายรูปคู่กับเพิ่นเนี่ยมาลงให้เบิ่งนะครับ เอาเข้าเรื่องกันเลยครับนะ เสี่ยนนท์เพิ่นก็ได้โพสต์ในเพจเพิ่นว่า กว่าผมจะถ่ายได้แต่ละคลิปนะครับ แต่เจ้านั่งอยู่บ้านซื่อๆ แล้วก็ดูดคลิปไปลงช่องตัวเอง แบบนี้มันถูกต้องอยู่ติ หากินง่ายโพดนะครับ เพิ่นก็บอกว่าฝากพี่ฝากน้องไปกดรายงานซอยผมแหน่ครับนะครับเนาะ แล้วก็เอาลิงก์เพจของคนคนนั้นมานะครับ ซึ่งผมเข้าไปเบิ่งแล้วก็ โอ้โห นะครับ ผมไปไล่เบิ่งทุกคลิปนะครับ ทุกคลิปที่ลาวลงนี่ เอามาหมดเลยนะครับ แล้วก็บ่ได้ตัดต่ออิหยังนะครับ อาจจะเอาออกหัวหรือท้ายนิดๆ หน่อยๆ นะครับ บ่ให้มันเป๊ะๆ 100% นะครับ แต่ทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับนะ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด กะสงสารคนที่เพิ่นลงทุนนะครับ คือว่า บอกง่ายๆ คือการที่เดินทางไปไสมาไสในการแต่ละอย่างนี่ มันต้องมีเงิน มันต้องลงทุนเยอะ แม่นอยู่เสี่ยนนท์เพิ่นไปกับ เพิ่นเป็นผู้บริหารวงในเรื่องของเครื่องเสียง เครื่องหยังนี่ เพิ่นจั่งใดเพิ่นก็ได้ไปอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ ตัวนั้นก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าไปเอาของของเขามาทั้งหมดน่ะ มันน่าเกลียดและมันบ่น่าทำนะครับ เพิ่นก็ให้ไปซอยกดรายงานให้ซอยเพิ่นแหน่ เพิ่นว่า เพิ่นก็เอาลิงก์มาวางนะครับ เพจก็คือเพจเสี่ยนนท์เสี่ยบอสโจนะครับ ลำเพลิน Official นะครับ <coughs> ชื่อก็ชื่อคล้ายๆ กันกับยูทูบนี่ล่ะ แต่รูปโปรไฟล์เป็นรูปคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งใส่เสื้อสีเหลืองเนาะ แล้วก็ใส่หมวกสุบลงนะครับ ตัวนี้ <coughs> ผมเข้าไปเบิ่งแล้ว ผมก็ว่า โอ้ มันก็เกินไปอีหลีล่ะ มันเกินกว่าจะไอ้นี่นะ คือว่าบ่ลงทุนหยังเลยนะครับ นี่ขนาดเพจเสี่ยนนท์นะ คลิปของเสี่ยนนท์นั้นยังเอามาขนาดนี้นะครับ แล้วน้องอุ๋งอิ๋ง เพจน้องอุ๋งอิ๋ง ช่องอิหยังต่างๆ นะครับ หนักกว่านี้อีกนะครับ หนักกว่านี้อีก โอ้โห ปลอมระนาวเลย ซึ่งผมก็เคยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเพจปลอมเพจหยังเนี่ย หลายหลายหลายคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าการที่เฮาไปเบิ่งคลิปเพจปลอม หรือว่าคลิปที่เอาคลิปของคนอื่นไปลงโดยที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ย มันเป็นการสนับสนุนเขานะครับ เป็นการสนับสนุนเขาให้เขาทำผิดนะครับ โดยที่ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับ อย่างผมไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผมก็มีการลงทุนในเติมน้ำมันรถนะครับ มีการซื้อโน่นซื้อนี่นะครับ หลายๆ อย่างนะครับ ขนาดห่างจากบ้านผมแค่ประมาณ 20 โล 20 กว่าโล ถามว่าหมดหลายบ่ หมด 500 กว่าพุ้นเด้ครับ ไสสิค่าอยากค่ากินเพื่อสิสอดแจ้ง ไสสิค่าซื้อสาดซื้อเสื่อนะครับ ไสสิค่าเน็ต ค่าบัตรเข้างานนะครับ มื้อนั้นผมไปบัตร 140 บาทนะครับ หมด 500 600 นะครับ เติมน้ำมันรถก็ 100 นะครับ 20 กว่าโลไปกลับก็ 50 กว่าโลเลยครับ นะครับ นี่พูดถึงว่าแค่ใกล้ๆ นี่นะ นี่บางคนเขาเดินทางไปนำตลอด มันมีค่าใช้จ่ายทุกวัน แล้วก็การกินอยู่ การเป็นอยู่อย่างลำบากอะ บอกง่ายๆ คือลำบากเลยแหละครับ บ่ได้นอนสบายคือจั่งนอนอยู่บ้านเจ้าของเด้นะครับ ถึงจะแม่นอาจจะบางครั้งอาจจะไปเช่ารีสอร์ท เช่าโรงแรมอยู่ แบบว่านอนสบายๆ ในห้องแอร์ แต่มันก็ไม่เหมือนนอนอยู่กับบ้านตัวเองนะครับ ก็เห็นใจกันเนาะ คนที่เพิ่นลงทุน ผู้ใดบ่ได้ลงทุนก็ถามว่าเอาไปได้ไหม ก็ให้เครดิตเพิ่นแหน่ มันก็บ่เป็นหยัง เพิ่นก็เว้าอยู่ในคลิปอยู่ว่า ถ้าเอาไปนั่นนิดๆ หน่อยๆ เนี่ย เพิ่นบ่ได้ว่าเอาแบบว่ามาป่า เอาแบบว่ามาอ่านข่าว คือคลิปผมเนี่ย เอายกตัวอย่าง คลิปผมก็เอามาอ่านข่าว ก็เอาเนื้อหาจากไสล่ะ ก็เอาเนื้อหาจากคลิปของเพิ่น คลิปของทุกคนที่เฮ็ดอยู่ในวงนี่แหละ บ่ว่าสิเป็นคลิปบอสโจ คลิปผู้ใดก็ซ่างที่อยู่ในวง พ่อกานต์ชัย พ่อแม่อุ๋งอิ๋งนี่ผมเอามาหมดแหละ แต่ผมเอาเป็นเนื้อหาในคลิป คือว่าเบิ่งคลิปเพิ่นแล้ว กดอันนี้ให้เพิ่นนะครับ แล้วก็เอาจับใจความเอาในคลิปเพิ่นนั่นมาเล่าเอา มาเว้าเอา แล้วก็เอารูปภาพในคลิปน่ะ เอามาจักนิดนึงนะครับ รูปหนึ่งสองรูปมาประกอบคลิปแค่นั้นเอง โดยที่ไม่ได้เอาคลิปมาบางครั้ง บางครั้งผมอยากให้เห็นเป็นว่า บางครั้งมันนั่น มันเอิ้นหยังก็ อย่างคลิปล่าสุดที่ผมเอามาลงก็คือคลิปของบอสโจนะครับ เอามาลงประมาณไม่ถึง 1 นาทีนะครับ เป็นคลิปที่เพิ่นไปหน้าเซเว่นแล้ว มีพ่อคนหนึ่งนอนอยู่หน้าเซเว่นนั่นแหละ แล้วก็อีหล่าเอิ้นไปซื้อของมา ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เพิ่น แล้วเอิ้นพ่อ พ่อจ๋า พ่อจ๋านั่นแหละ คลิปนั่นแหละผมเอามาล่าสุด แล้วหลังจากนั้นผมก็ยังไม่ได้เอามาอีกนะครับ ก็คือว่าเกรงใจเนาะพี่น้อง ถามว่าเราอยากเอามาไหม มันวิวดีนะ แต่ถามว่าอยากเอามาไหม ก็ไม่อยากเอามาหรอกครับ เพราะว่าเอามาเฮาก็บ่สบายใจเนาะ จักมื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นอาจจะบ่มักก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ถามใจตัวเองดูว่า ถ้าเราไปดูคลิปเขาที่เขาเอาบ่ได้ลงทุนอีหยังหั้นนะ ไม่ได้หาข่าว ไม่ได้หาอะไร แล้วก็มาอันนี้เอาเลยจั่งซี้ คือจั่งผมขึ้นให้เบิ่งอยู่เด้อครับเด้อ ว่ามันเหมาะสมบ่ ผมก็เบิ่งแล้วมันก็บ่เหมาะสมดอก ซึ่งการกระทำแบบนี้เนาะ ก็มัน เขาเอิ้นหยังก็หากินง่ายโพดนะครับ แล้วก็เว้าว่ามักง่ายก็เว้าได้คือกัน เพราะว่ามันไม่สมศักดิ์ศรีนะ มันอันนี้เกินไป มันง่ายเกินไป ถ้าเฮ็ดจั่งซั้นแล้วบ่มีคนเฮ็ดหยังจั่งซี้ มันก็จะมีคนทำตามเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเพจน้อง ยิ่งน้องอุ๋งอิ๋งนี่ คนเอาชื่อทั้งชื่อทั้งทุกอย่างนะเหมือนกันเด๊ะก็มี เอาไปเฮ็ดเป็นเพจปลอมเพจหยังเพื่อที่จะหาคนติดตาม หาลูกค้า หาหยังนี่จั่งซี้ บางครั้งก็เป็นหวยเป็นอิหยังไปเยอะแยะไปหมดเลย บางครั้งก็เป็นการอันนี้ออนไลน์ แบบหาเงินออนไลน์ก็มี ตัวนี้ก็น่ากลัวเด้อครับ ถ้าเห็นว่าบ่แม่นของจริงก็อย่าไปสนับสนุนเนาะ ถือว่าเราก็มาสนับสนุนคนที่เขาเฮ็ดจริงๆ จังๆ ดีกว่า คนที่เขาลงทุน ถึงผมบ่ได้ลงทุนเต็มที่ ผมก็ลงทุนในการหาข่าว แล้วก็มาขยายข่าว ก็มาโปรโมท มาอันนี้เอาในส่วนที่เป็นตัวของตัวเองนะครับ บ่ได้ไปลอก บ่ได้ไปเอาคอนเทนต์เพิ่นมาทั้งหมดจั่งซั้นนะครับ ก็ขอบคุณ FC แฟนคลับด้วยครับเด้อ ที่มารับชมคลิปของบ่าวชลคนเขมราฐ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ